ไป๋จูเหวินตอนที่หกร้อยยี่สิบสองรับปากศิษย์น้องที่หลิงหนานไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอกนะเซี่ยจินเย่เดินตามหนีหลิงหนานเข้าไปในที่พักของเหล่าศิษย์สำนักเหยี่ยวทะเลทรายส่วนฟงเป่านั้นเดินเข้าไปรับข้าวของเครื่องใช้จากศิษย์สำนักเกราะทองแทนเพราะเห็นว่าศิษย์คนอื่นๆมีท่าทีไม่อยากเข้าไปใกล้ชายทั้งแปดคนที่นำของมาให้ เจ้าน่ะเป็นศิษย์สำนักเหยี่ยวทะเลทรายเหมือนกันสินะชายคนหนึ่งในแปดคนพูดขณะยื่นของไปให้ฟงเป่าแต่ฟงเป่าไม่ทราบจะตอบอย่างไรดีพวกมันก็เห็นอยู่ว่าตนสวมเครื่องแบบของสำนักเหยี่ยวทะเลทรายแล้วจะมาถามอะไรอีก ยายนั่นใช้อะไรเข้าแลกเพื่อให้ได้เข้าสำนักละคราวก่อนถึงกับบอกว่าจะยกสมบัติของบ้านตัวเองให้หากให้ช่วยเข้าสำนักได้ชายคนเดิมพูดพลางหัวเราะออกมาน้อยๆในอาณาจักรที่ไม่รับผู้หญิงเป็นศิษย์นั้นการที่หนีหลิงหนานพยายามอย่างหนักเพื่อจะเป็นผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณเป็นเรื่องลำบากมากสำนักเกราะทองเป็นสำนักเดียวที่ตั้งอยู่ในเมืองแห่งนี้แม้บ้านของหนีหลิงหนานจะไม่ร่ำรวยนักแต่นางก็โชคดีที่มีพลังวิญญาณมหาศาลติดตัวมาตั้งแต่เด็กทำให้ครอบครัวของนางดีใจมากแถมยังพยายามส่งนางเข้าเป็นศิษย์ของสำนักฝึกฝนวิญญาณอีกด้วยแต่ก็อย่างที่ได้ยินต่อให้หนีหลิงหนานก้มหัวขอร้องหรือยอมมอบสมบัติประจำตระกูลให้ก็ไม่ได้รับโอกาสอะไรเลย นางใช้ความสามารถเข้าแลกฟงเป่าตอบด้วยท่าทีแข็งกระด้างพูดเช่นนั้นออกมาหากไม่ใช่เพราะมีเป้าหมายล้อเลียนหนีหลิงหนานแล้วจะอะไรอีกสำนักของหลินเฟยนั้นไม่ได้กีดกันเพศและไม่ได้รับอะไรแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้เข้าสำนักเสียหน่อย เอออย่าพูดให้ขำเลยผู้หญิงมันจะไปแข็งแกร่งได้ยังไง ต่อให้พลังวิญญาณเยอะแค่ไหนก็ยังอ่อนแออยู่ดีชายคนเดิมพูดพลางหันไปหัวเราะกับพวกของตน เพราะแต่เดิมร่างกายของผู้หญิงนั้นอ่อนแอกว่าผู้ชายต่อให้มีพลังวิญญาณเข้าช่วยก็ไม่ทำให้ความต่างนั้นลดลง แต่นั่นไม่ได้รวมกับสิ่งที่หลินเฟยสอนการใช้งานพลังวิญญาณนั้นเปลี่ยนแปลงได้ตามทักษะวิชากระบี่เกลียวสมุทรของหนีหลิงหนานนั้นเป็นวิชาใช้พลังวิญญาณและพลังธาตุเป็นหลักไม่ว่าหญิงหรือชายก็สามารถแข็งแกร่งได้เหมือนกันส่วนวิชากระจกภูตพรายของเซี่ยจินเย่นั้นเน้นการยืมแรงอีกฝ่ายเน้นความอ่อนหยุ่นเป็นหลักยิ่งใช้โดยผู้หญิงที่ร่างกายยืดหยุ่นกว่าผู้ชายยิ่งได้ผลดีเสียด้วยซ้ำเรื่องผู้หญิงจะอ่อนแอกว่าผู้ชายฟงเป่าที่ฝึกกับพวกนางมาหลายเดือนไม่เคยคิดเช่นนั้นเลย ข้าเชื่อว่าพี่หลิงหนานแข็งแกร่งกว่าพวกเจ้าเสียอีกไม่อย่างนั้นพวกเจ้าคงได้ลงประลองกับนางแล้วฟงเป่าตอบพลางหันหลังเดินเอาของไปมอบให้เหล่าศิษย์ในสำนักไม่ว่าพวกมันจะคิดอย่างไรแต่ความจริงก็คือยามนี้หนีหลิงหนานเป็นตัวแทนของสำนักเหยี่ยวทะเลทรายเข้าร่วมการประลองแต่ชายทั้งแปดที่เคยดูถูกนางเอาไว้กลับเป็นแค่เด็กขนของคำตอบนี้ของฟงเป่าทำเอาชายทั้งแปดรู้สึกเจ็บใจไม่น้อยเลย จุดจุดเป็นการประลองใหญ่ไม่น้อยเลยนะขอรับสำนักลำดับสูงสูงมากันหลายสำนักเลยหลังจากนำของไปแจกจ่ายทุกห้องจนเสร็จแล้วฟงเป่าก็เดินเข้ามาที่ห้องของหมี่หลิงหนานและเซี่ยจินเย่ที่อาศัยอยู่ร่วมกันสำนักเกราะทองแม้จะเป็นสำนักลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ก็ได้รับเงินทุนจากราชสำนักเช่นกันแถมการประลองที่จัดขึ้นยังได้รับความนิยมอย่างมากทำให้เงินหมุนเวียนในสำนักดีทีเดียวเพราะแบบนั้นบ้านพักของศิษย์สำนักต่างๆที่มาเข้าร่วมการประลองเลยดูดีตามไปด้วยยิ่งเป็นสำนักใหญ่ๆอย่างสิบอันดับแรกนั้นยิ่งถูกต้อนรับอย่างดีเลยทีเดียว เมื่อครู่เจ้าได้ยินแล้วสินะแทนที่จะตอบรับคำพูดของฟงเป่าหนี่หลิงหนานที่นั่งเล่นอยู่บนเก้าอี้หน้าบ้านรับรองก็เอ่ยถามฟงเป่าขึ้นมาตามตรงเมื่อครู่ก่อนนางเดินจากมาพวกมันก็พูดเรื่องที่นางคุกเข่าขอร้องเพื่อเข้าสำนักเกราะทองไปแล้วเสียด้วย ขอรับข้าได้ยินแล้วฟงเป่าตอบพลางนั่งลงตรงข้ามหนี่หลิงหนานเรื่องที่นางโดนดูถูกขนาดไหนและยากลำบากขนาดไหนกว่าจะได้เข้าสำนักนั้นฟงเป่าได้ยินมาหมดแล้ว นั่นละเรื่องที่ข้าบอกว่าเป็นความแค้นของข้าเจ้าคงหัวเราะข้าแน่ๆที่เล่าเสียใหญ่โตทั้งๆที่มันก็แค่โดนเจ้าพวกนั้นดูถูกเท่านั้นเองหนี่หลิงหนานยิ้มเจือนๆออกมาพลางหัวเราะเบาๆเหมือนจะทำให้บรรยากาศดีขึ้น ไม่หรอกขอรับข้าเองก็ไม่เคยโดนเหยียดหยามแถมยังกีดกันขนาดนั้นมาก่อนและข้าก็เชื่อว่าพี่หลิงหนานต้องโกรธแค้นเจ้าพวกนั้นมากแน่ๆฟงเป่าว่าพลางนำแร่ชิ้นหนึ่งออกมาจากมิติของตนเองมันคือแร่ที่ฟงเป่าเอาให้หลิงเฟยดูก่อนหน้านี้นั่นเอง ที่หลิงหนานท่านบอกว่าอยากจะล้างแค้นสินะขอรับฟงเป่าถามด้วยท่าทีจริงจังก่อนจะกำก้อนแร่ในมือแน่น ใช่ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วทำให้เจ้าพวกนั้นเป็นตัวตลกให้ดูหนี่หลิงหนานพยักหน้าช้าๆด้วยท่าทีจริงจังแม้เวลานี้จะเร็วไปหน่อยแต่หนี่หลิงหนานก็กลับมาแล้วและพลังของนางตอนนี้ก็เหนือกว่าเจ้าพวกนั้นขึ้นไปอีก งั้นวันประลองท่านต้องชนะให้ได้นะขอรับรับรองว่าเจ้าพวกนั้นต้องหน้าแตกแน่ๆหากพี่ชนะการประลองได้ฟงเป่าว่าพลางยื่นแร่ที่ตนเองถืออยู่ให้หนี่หลิงหนานได้เห็น ข้าไม่ได้มีชื่อร่วมลงประลองเลยทำอะไรไม่ได้แต่ข้าจะสร้างกระบี่ให้ท่านขอรับรับรองว่ามันต้องดีกว่ากระบี่ที่ยืมมาจากสำนักแน่ๆฟงเป่ายิ้มออกมาพลางมองหนี่หลิงหนานด้วยท่าทีจริงจังตอนแรกมันกะจะเก็บเรื่องกระบี่เป็นความลับก่อนจะให้หนี่หลิงหนานก่อนเริ่มประลองแต่เพราะโมโหกับเจ้าพวกนั้นฟงเป่าเลยอยากจะร่วมมือกับหนี่หลิงหนานหักหน้าพวกนั้นให้หนักมันจึงตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับหนี่หลิงหนานเพื่อประกาศตัวเข้าช่วยอย่างเต็มตัว ข้าเองก็จะพยายามอีกคนนะอยู่ๆที่ด้านข้างของฟงเป่าก็ปรากฏเสียงของเซี่ยจินเย่ขึ้นมาเสียอย่างนั้นนางนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ทั้งสองทำไมคุยกันเหมือนนางไม่ได้อยู่ตรงนี้กันไม่ทราบ ซาเซี่ยจินเย่ก็ด้วยพยายามเข้านะฟงเป่ายิ้มเจือนๆออกมาพลางหันไปให้กำลังใจเซี่ยจินเย่บ้างถึงนางจะไม่ได้เอ่ยขอก็เถอะ สิทธิ์ที่แล้วพวกเราละเจ้าคะหันไปให้กำลังใจเซี่ยจินเย่ไม่ทันไรเสียงของศิษย์หญิงร่วมสำนักอีกห้าคนก็ดังมาจากข้างหลังฟงเป่าเสียอย่างนั้นทำเอาฟงเป่าได้แต่ยิ้มเจือนๆออกมา พวกเจ้าเองก็ต้องทำได้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ ฟงเป่าว่าพลางหัวเราะเบาๆออกมาพริบตานั้นเหล่าสาวๆทั้งห้าคนก็ปล่อยพลังอสูรออกมาพลางหันไปยิ้มให้กันและกันด้วยท่าทีเหมือนรู้กันด้วยการหลอมรวมแก่นอสูรรวมถึงยาและวิชาฝึกฝนพลังที่หลินเฟยมอบให้ทำให้สาวๆทั้งห้าแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมากในด้านพลังวิญญาณและพลังอสูรพวกนางแทบจะเทียบเท่ากับพวกฟงเป่าเลยทีเดียวจะต่างกันก็ตรงที่วิชาและไหวพริบของแต่ละคนเท่านั้น น่าอิจฉาศิษย์พี่หลิงหนานจริงๆพวกข้ามีคนใช้กระบี่ตั้งสามคนแต่ศิษย์พี่ฟงเป่าทำกระบี่ให้แค่ท่านคนเดียวแบบนี้มันลำเอียงไม่ใช่หรือเจ้าคะศิษย์หญิงคนหนึ่งพูดพลางหัวเราะออกมาน้อยๆ ถึงข้าจะไม่ใช้กระบี่แต่ข้าก็ใช้อาวุธเหมือนกันนะเจ้าคะข้าเองก็อยากได้ทวนเล่มใหม่บ้างจังศิษย์หญิงอีกคนว่าพลางทำสีหน้าน้อยใจออกมาทำเอาฟงเป่าทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพวกนางเพียงหยอกล้อตนเองเท่านั้น ข้าเข้าใจแล้วข้าจะสร้างอาวุธให้พวกเจ้าด้วยถึงจะไม่เท่าของที่หลิงหนานแต่ข้าจะสร้างอาวุธดีๆให้นะฟงเป่าว่าพลางมองก้อนแร่ในมือแร่ชิ้นนี้เป็นหัวใจหลักของอาวุธที่ฟงเป่าจะสร้างแต่มันดันหามาได้แค่ชิ้นเดียวนี่สิหากทำอาวุธชิ้นอื่นโดยมีไม่มีแร่ชิ้นนี้คุณภาพก็คงตกไปด้วยไม่มากก็น้อย นั่นสิพวกเราจะไปเท่ากับศิษย์พี่หลิงหนานได้ยังไงกันละศิษย์หญิงคนแรกตอบด้วยท่าทีน้อยใจแบบไม่เนียนก่อนจะหันไปหัวเราะกับสหายของตนด้วยท่าทีสนุกสนานพวกนางแค่จะแซวฟงเป่าเท่านั้นแต่หากอีกฝ่ายจะสร้างอาวุธให้พวกนางก็ยินดีรับเช่นกัน จุดจุดจุดนางนั่นหน้าโมโหชะมัดขณะเดียวกับเหล่าชายทั้งแปดผู้เป็นคนรู้จักของหนี่หลิงหนานก็เดินกลับเข้าไปในส่วนของศิษย์สำนักเกราะทองด้วยท่าทีโมโหอย่างมากนอกจากหนี่หลิงหนานจะเก่งขึ้นมากแล้วพวกตนยังทำอะไรไม่ได้อีกต่างหากเพราะการประลองคราวนี้พวกตนไม่ได้ลงประลองด้วยแม้แต่คนเดียว พวกเจ้าโมโหอะไรกันดูเหมือนเสียงของชายคนนั้นจะดังไปหน่อยทำให้ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่อยู่ในชุดของสำนักเกราะทองเช่นกันถามขึ้นมาจากด้านข้าง ศิษย์พี่สวัสดีขอรับยังไม่ทันตอบคำถามชายทั้งแปดก็รีบประสานมือให้ชายตรงหน้าเสียก่อนระบบสิทธิ์ของสำนักเกราะทองนั้นก็ไม่ต่างจากสำนักอื่นๆเท่าไหร่มีสิทธิ์นอกสิทธิ์ในสิทธิ์ของอาวุโสรองเจ้าสำนักและเจ้าสำนักเช่นเดียวกันและชายที่ทั้งแปดมาเจอเข้าพอดีผู้นี้ก็คือศิษย์เพียงคนเดียวของเจ้าสำนักนั่นเอง เจ้ายังไม่ตอบคำถามข้าเลยตกลงใครทำให้พวกเจ้าโมโหกันแน่ศิษย์ของเจ้าสำนักเกราะทองถามพลางจ้องมองศิษย์น้องของตนเองด้วยท่าทีไม่พอใจปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเพราะมีสำนักหลายสำนักมารวมตัวกันบางสำนักก็ไม่ให้เกียรติสำนักเกราะทองแม้จะเป็นเจ้าภาพก็ตามไม่แปลกที่จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเพราะศิษย์สำนักอื่น ท่านจำผู้หญิงที่มาคุกเข่าหน้าสำนักเราเมื่อหลายเดือนก่อนได้หรือไม่ขอรับชายคนที่เอ่ยปากล้อเลียนหนี่หลิงหนานต่อหน้าฟงเป่าพูดด้วยท่าทีกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะไม่ทราบว่าศิษย์พี่ของตนจะทำเช่นไร ผู้หญิงตัวเปื้อนฝุ่นคนนั้นนะหรือ นางทำไมกัน ศิษย์ของเจ้าสำนักเกราะทองพยักหน้าช้าๆเพราะก่อนหน้านี้หนีหลิงหนานมาก้มหัวขอร้องเพื่อจะเข้าสำนักเกือบทุกวันทำเอาศิษย์หลายหลายคนเอือมระอากับนางมาก และทำให้ตัวศิษย์ของเจ้าสำนักจำนางได้ไม่ยากเลย นางได้เข้าสำนักเหยี่ยวทะเลทรายที่เปิดรับศิษย์หญิงเข้าสำนักเมื่อไม่กี่เดือนก่อนขอรับ พอนางอยู่สำนักสูงกว่าแถมยังได้ลงประลองก็พูดจาอวดดีใส่พวกเราขอรับ แถมยังดูถูกสำนักเราต่างๆนานาอีกต่างหาก ชายหนุ่มเล่าด้วยท่าทีเจ็บใจ แถมเพื่อนๆอีกเจ็ดคนก็พากันช่วยสนับสนุนคำพูดของชายคนนั้นแถมยังเพิ่มเติมเรื่องราวสรรหาคำด่าที่บอกว่าหนีหลิงนานพูดออกมาอีกต่างหาก พวกข้าเข้าไม่ได้เข้าประลองด้วยก็เลยสั่งสอนนางไม่ได้ขอรับ ข้าถึงได้โมโหมากที่โดนดูถูกสำนักแต่ทำอะไรไม่ได้ ยิ่งเล่าก็ยิ่งเหมือนแสดงละคร ชายหนุ่มทำอย่างกับตนเองเป็นผู้ถูกหนีหลิงหนานว่ากล่าวไม่มีผิด แถมยังลากเอาชื่อสำนักมาเกี่ยวโยงกันอีกต่างหาก เออสำนักเหยี่ยวทะเลทรายแล้วไงข้าจะสั่งสอนให้หลาบจำเอง ศิษย์ของเจ้าสำนักกำหมัดแน่นด้วยความโมโห แต่เดิมมันก็รำคาญหนีหลิงหนานที่มาเกะกะทางเข้าสำนักอยู่แล้ว ยิ่งพอรู้ว่านางดูถูกสำนักของตนเช่นนี้ก็ยิ่งเดือดดาล หากได้เจอนางในการประลองรับรองว่ามันจะเล่นงานนางให้หลาบจำเลยทีเดียวตอนที่หกร้อยยี่สิบสาม คู่กัดฮ่าฮ่าสวรรค์ช่างเป็นใจจริงใจจริง เสียงหัวเราะของชายคนหนึ่งดังออกมาจากภายในห้องพักซึ่งอยู่ในเขตชั้นในของสำนักเกราะทอง และยังเป็นเขตที่จัดแต่งอย่างหรูหรากว่าที่พักของสำนักเหยี่ยวทะเลทรายหลายเท่า เพราะผู้เข้ามาพักในเรือนแห่งนี้นั้นเป็นศิษย์และอาจารย์ของสำนักหมู่ดาวซึ่งเป็นสำนักอันดับห้าของอาณาจักรซานนั่นเอง ศิษย์น้องมีเรื่องอะไรงั้นหรือ ชายหนุ่มหน้าหวานคนหนึ่งถามหลังจากเห็นชายร่างใหญ่ที่เดินเข้ามาในห้องพักด้วยท่าทีดีใจ เห็นมันบอกว่าจะออกไปเดินเล่นเพราะเบื่อไม่คิดว่าเดินเล่นจะทำให้มันดีใจขนาดนี้ ศิษย์ที่ท่านจำเมื่อสองเดือนก่อนที่ข้าบาดเจ็บกลับมาได้หรือไม่ขอรับ ชายร่างใหญ่พูดพลางยิ้มออกมาด้วยท่าทียิ้มน้อยยิ้มใหญ่ทำเอาศิษย์ที่ภายในห้องต่างมองหน้ากันด้วยท่าทางประหลาดใจ ที่เจ้าโดนสำนักเหยี่ยวทะเลทรายลอบเล่นงานสินะ แล้วมันเกี่ยวอะไรงั้นหรือ ชายหนุ่มท่าทางดุดันอีกคนหนึ่งถามพลางโน้มตัวออกมาข้างหน้าด้วยท่าทีไม่พอใจ ตอนนี้สำนักหมู่ดาวแทบจะประกาศสงครามกับสำนักเหยี่ยวทะเลทรายอยู่แล้วพอพูดถึงเรื่องที่คนของตนไปโดนสำนักเหยี่ยวทะเลทรายเล่นงานมาก็ทำเอานึกโมโหขึ้นมาทุกที ขอรับวันนั้นข้าพลาดโดนเล่นงานไม่ทันตั้งตัว แต่วันนี้ข้าได้ข่าวว่าพวกมันจะลงประลองด้วยขอรับ ชายร่างใหญ่ว่าพลางกำหมัดแน่น คราวก่อนมันโดนหนิงมิ่งเล่นงานทำให้ไม่ทราบว่าใครเข้ามาช่วยแต่ชายร่างใหญ่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นฝีมือของฟงเป่าที่เข้ามารับหมัดแทนแน่ๆทำให้ตัวมันคิดเอาว่าคงมีระดับอาวุโสเข้ามาช่วยจากระยะไกลนั่นเอง สำนักเหยี่ยวทะเลทรายก็ลงด้วยงั้นหรือศิษย์ที่หน้าหวานของสำนักหมู่ดาวได้ยินเช่นนั้นก็แสดงสีหน้าเสียดายออกมาทันทีอย่างที่หนีหลิงหนานบอกการประลองของสำนักเกราะทองนั้นเหมือนเป็นการดูเชิงกันก่อนเริ่มงานวิจารณ์กระบี่สำนักลำดับต้นๆล้วนแล้วไม่ส่งศิษย์เอกที่จะให้ร่วมประลองในงานวิจารณ์กระบี่เข้าประลองทำให้เหล่าศิษย์เอกอย่างพวกนางไม่มีสิทธิ์ลงแข่งจะมีลงก็แต่ศิษย์ระดับรองลงมาเท่านั้น ขอรับคราวนี้พวกมันไม่มีใครช่วยแล้วข้าจะบดขยี้แขนผอมๆของนางนั่นให้แหลกกลางลานประลองเลยชายร่างใหญ่กำหมัดทั้งสองข้างแล้วทุบเข้าหากันจนเกิดเสียงหนักๆขึ้นมา แต่ถ้าพวกนั้นมาเจอข้าก่อนเจ้าก็ไม่ได้เล่นสนุกหรอกนะชายหนุ่มที่พกดาบไว้ข้างหลังพูดพลางเดินเข้ามาหาชายร่างใหญ่จากทางประตูด้านหลังคราวนี้สำนักหมู่ดาวส่งศิษย์ลงประลองถึงหกคนแถมสำนักอื่นๆอีกหลายสิบสำนักก็ส่งคนไม่ต่ำกว่าสามคนทั้งนั้นโอกาสที่จะได้เจอกับสำนักเหยี่ยวทะเลทรายในการประลองรอบแรกนั้นน้อยเสียเหลือเดินทำให้ชายร่างใหญ่แสดงสีหน้าไม่พอใจออกมา เออสำนักเหยี่ยวทะเลทรายส่งแต่ผู้หญิงลงประลองถ้าสุ่มไม่เจอในรอบแรกพวกเราคงไม่ได้เล่นสนุกแน่ๆชายร่างใหญ่พูดด้วยท่าทีไม่พอใจนักพอนึกถึงเรื่องการจับคู่ประลองแล้วก็เสียดายไม่ได้มันอยากจะล้างแค้นเมื่อตอนนั้นมากทีเดียว ส่งแต่ผู้หญิงงั้นหรือพวกมันคิดอะไรอยู่ศิษย์ที่หน้าหวานว่าพลางหัวเราะออกมาลำพังรับศิษย์หญิงเข้าสำนักก็ว่าน่าประหลาดพอแล้วนี่ยังจะเอาศิษย์หญิงมาลงประลองอีกสำนักเหยี่ยวทะเลทรายช่างทำให้หัวเราะจริงๆ ทันทีที่การประลองรอบแรกเริ่มสำนักเหยี่ยวทะเลทรายคงโดนจัดการหมดแน่แน่น่าเสียดายเสียดายชายร่างใหญ่ยังบ่นเรื่องที่จะไม่ได้ล้างแค้นไม่เลิกทำเอาชายที่ถือดาบส่ายหน้าช้าๆโอกาสก็ใช่ว่าจะไม่มีพวกเราก็อาจจะเจอกับสำนักเหยี่ยวทะเลทรายสักคนก่อนถึงวันประลองเจ้าก็ไหว้พระสวดมนต์สักหน่อยแล้วกันฮ่าฮ่าชายถือดาบว่าพลางตบหลังชายร่างใหญ่ด้วยท่าทีปลอบใจหากยังมีดวงอยู่บ้างคงได้เจอกับคนของสำนักเหยี่ยวทะเลทรายสักคนละนะ จุดจุดจุดเยี่ยมนี่มันเยี่ยมเกินไปแล้วหลังจากผ่านวันเตรียมตัวและเข้าสู่คืนวันสุดท้ายก่อนเริ่มประลองการจับคู่ประลองก็เริ่มขึ้นภายในสำนักเกราะทองโดยใช้การสุ่มจับชื่อออกมาจากกล่องทีละคนและผลที่ออกมาก็ทำเอาชายร่างใหญ่จากสำนักหมู่ดาวยิ้มไม่หุบไม่น่าเชื่อสำนักเหยี่ยวทะเลทรายส่งคนลงเจ็ดคนส่วนสำนักหมู่ดาบส่งคนลงหกคนคู่ที่เป็นการประลองระหว่างสำนักเหยี่ยวทะเลทรายและสำนักหมู่ดาวกลับมีถึงห้าคู่เรียกได้ว่าสมใจอยากจริงๆที่หลิงหนานท่านเจอกับเจ้านั่นงั้นหรือเซี่ยจินเย่ถามพลางมองไปทางชายร่างใหญ่ที่กำลังดีใจจนออกนอกหน้าคราวก่อนมันมาเล่นงานพวกตนทำเอาย่ำแย่ไปตามๆกันหากไม่มีพี่หมิงมิ่งเข้าช่วยวันนั้นต้องแย่แล้วแน่ๆ ใช่วันนี้ข้าโชคดีจริงดีจริงหนี่หลิงหนานยิ้มหวานออกมาด้วยท่าทีพึงพอใจก่อนจะเลื่อนมือไปจับที่กระบี่ที่ฟงเป่าเพิ่งทำมาให้ถึงจะเพิ่งฝึกฝนวิชาควบคุมเพลิงแต่ฟงเป่าก็มีดวงตาสีทองทำให้สามารถควบคุมการผลิตได้อย่างดีเยี่ยมแม้จะไม่เท่าหลินเฟยแต่การทำกระบี่ครั้งแรกก็แทบจะเทียบเท่าระดับของผานซูที่ทุ่มเทเวลาฝึกมานานเสียด้วยซ้ำข้าเองก็อยากลองสู้บ้างแท้ๆเซี่ยจินเย่ว่าพลางถอนหายใจออกมาด้วยท่าทีเสียดายแม้นางจะทำตัวเป็นคนเรื่อยๆเอื่อยๆแต่นางก็โดนเจ้านั่นเล่นงานเหมือนกันคราวก่อนนางแค่รับหมัดของมันก็เต็มกลืนแล้วแต่วันนี้มันต่างออกไป เจ้านั่นมันทำกระบี่ข้าร้าวเชียวนะมันต้องเป็นเหยื่อของข้าสิหนี่หลิงหนานหัวเราะเบาๆพลางมองไปทางชายร่างใหญ่พลังวิญญาณของชายร่างใหญ่เหนือกว่าหนี่หลิงหนานเมื่อตอนนั้นเกินไปแต่ตอนนี้หนี่หลิงหนานกลับพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทำเอานางแทบรอวันจะได้ขึ้นประลองไม่ไหวแล้ว จุดจุดคนต่อไปหนี่หลิงหนานการประลองรอบแรกๆของสำนักเกราะทองนั้นต้องแบ่งลานประลองออกเป็นหกส่วนแล้วจับกลุ่มประลองกันในวงแคบไปก่อนเพราะหากประลองทีละคู่คงเสียเวลานานเกินไปเมื่อการประลองเหลือสิบสองคนสุดท้ายจึงจะเข้าสู่รอบจริงที่เปิดให้ผู้ชมเข้าชมงานประลองได้แต่วันนี้ก็เป็นวันที่สำนักต่างๆจับจ้องอย่างจริงจังเพราะจะได้เห็นพัฒนาการของศิษย์สำนักต่างๆด้วย เอาจริงงั้นหรือผู้หญิงจริงๆด้วยว่าชายคนหนึ่งพูดหลังจากเห็นหนี่หลิงหนานเดินเข้ามาในวงล้อมของเหล่าผู้ร่วมประลองและคนของสำนักต่างๆโดยในวงล้อมนี้คนของสำนักหมู่ดาวเข้ามาดูหลายคนเลยทีเดียวเพราะนี่คือการเจอกันระหว่างศัตรูคู่อาฆาตแห่งเมืองหลวงอย่างสำนักเหยี่ยวทะเลทรายกับสำนักหมู่ดาว ฮือเจอกันอีกแล้วนะชายร่างใหญ่ว่าพลางเดินเข้ามาหาหนี่หลิงหนานด้วยใบหน้ายิ้มกอริเอมอมันแทบจะรอบทขยี้หนี่หลิงหนานไม่ไหวแล้ว อัญประกาศคู่จุลภาคจุลภาคจุลภาคจุดอัญประกาศคู่หนี่หลิงหนานไม่ได้ตอบอะไรชายร่างใหญ่แม้แต่น้อยนางเพียงยิ้มออกมาพลางมองชายร่างใหญ่ด้วยใบหน้าอ่อนโยนเสียอย่างนั้นตอนนี้นางกำลังดีใจสุดๆเลยไงล่ะ สำนักเจ้านี่ดวงไม่ดีเลยนะขณะเดียวกันในอีกกลุ่มประลองหนึ่งเซี่ยจินเย่ก็ถูกจับคู่ประลองกับชายที่ใช้ดาบของสำนักหมู่ดาวพอดีชายคนนี้ฝีมือทัดเทียมกับชายร่างใหญ่ก่อนหน้านี้เลยทีเดียวเรียกได้ว่าต่างคนต่างเก่งกาจที่สุดในกลุ่มศิษย์นอกเหนือจากพวกศิษย์เอกเลยทีเดียว นั่นสิข้าดวงไม่ดีเลยเซี่ยจินเย่ตอบด้วยท่าทีผิดหวังใบหน้าอ่อนหวานของนางนั้นมองไปทางชายร่างใหญ่ที่อยู่อีกลานประลองหนึ่งด้วยท่าทางเสียดายก่อนจะถอนหายใจน้อยๆออกมาคราวนี้นับว่าหนี่หลิงหนานโชคดีกว่าจริงๆมัวมองอะไรอยู่ชายที่ใช้ดาบถามพลางใช้ดาบฟันลงมาใส่เซี่ยจินเย่ทันทีเพียงแต่ ทันทีที่ฟันดาบลงไปอยู่ๆดาบของตนก็เบี่ยงวิถีมาทางตนเองทำเอารู้สึกเหมือนกำลังสู้กับตนเองในกระจกไม่มีผิดทำเอาชายผู้ใช้ดาบตกใจมากวิชาแปลกประหลาดอะไรกันทำไมถึงทำให้เกิดเรื่องเช่นนี้ได้ เปรี้ยงทางด้านหนีหลิงหนานเองก็กำลังหลบหมัดของชายร่างใหญ่อย่างง่ายดายเมื่อเทียบกับตอนสู้กับฝูงอสูรแล้วการมองท่าหมัดของชายร่างใหญ่นับว่าง่ายดายมากไม่ต้องพูดถึงกระบวนท่าของอาจารย์หลินเฟยเลยหมัดของชายร่างใหญ่แทบจะเหมือนหยุดนิ่งเลย นี่ข้าเคยโดนหมัดแบบนี้จริงๆงั้นหรือหนีหลิงหนานถามพลางมองชายร่างใหญ่ด้วยท่าทีสบายๆนอกจากพลังวิญญาณจะพัฒนาแล้วหนีหลิงหนานยังได้พลังอสูรและประสบการณ์ต่อสู้มาอย่างหนักในช่วงสองเดือนนี้นางในตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว เจ้าทำได้แต่หลบหรือไงชายร่างใหญ่คำรามออกมาด้วยท่าทีโมโหหมัดของมันแต่ละหมัดรุนแรงมากจนทำเอาพื้นหินแทบแอตกออกจากกันทุกครั้งที่มันต่อยพลาดจนลงไปที่พื้นทำให้ชายร่างใหญ่มั่นใจมากว่าหากต่อยโดนต้องทำให้หนีหลิงนานบาดเจ็บสาหัสแน่ๆอัญญประกาศคู่จุดจุดอัญญประกาศคู่หนีหลิงนานทำสายตาเย็นชาใส่ชายร่างใหญ่ก่อนจะยกกระบี่ขึ้นมาป้องกันด้านหน้า เปรี้ยงกระบี่ของหนีหลิงหนานกันหมัดของชายร่างใหญ่เอาไว้อย่างหมดจดหมัดอันหนักหน่วงของมันไม่แม้จะทำให้กระบี่งอเสียด้วยซ้ำ อัญญประกาศคู่จุดจุดอัญญประกาศคู่ชายร่างใหญ่เบิกตากว้างด้วยท่าทีตกใจพลังของเซี่ยจินเย่ไม่ได้ห่างกับตนขนาดนั้นทำไมนางถึงรับได้อย่างง่ายดายเช่นนี้เมื่อสองเดือนก่อนมันยังรังแกนางเหมือนผู้ใหญ่รังแกเด็กอยู่เลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดีจริงดีจริงแบบนี้ข้าคงไม่ต้องเผยไตอะไรสินะหมี่หลิงหนานยิ้มออกมาพลางผลักหมัดของชายร่างใหญ่ออกในขณะที่มันกำลังตกใจอยู่นี้หนี่หลิงหนานก็ใช้กระบวนท่าของกระบี่ร้อยบุปผาโจมตีใส่ชายร่างใหญ่อย่างต่อเนื่องจนทำให้ชายร่างใหญ่ล้มลงไปนั่งกับพื้นระดับเจ้าหมอนี่ไม่จำเป็นให้นางต้องใช้วิชากระบี่เกลียวสมุทรเสียด้วยซ้ำ เปรี้ยงอีกด้านหนึ่งทางฝั่งของเซี่ยจินเย่นางเองก็เพิ่งซัดฝ่ามือเข้าปลายคางอีกฝ่ายจนสลบพอดีเรียกได้ว่าเซี่ยจินเย่และหนี่หลิงหนานแทบจะชนะในเวลาไล่เลี่ยกันเลยทีเดียวทำเอาเหล่าศิษย์ของสำนักหมู่ดาวที่ไม่ได้ลงประลองมีท่าทีขุ่นเคืองอย่างมากแม้จะเป็นศิษย์ชั้นรองแต่พ่ายแพ้ให้กับศิษย์สำนักเหยี่ยวทะเลทรายแบบนี้มันเป็นเรื่องไม่สมควรเกิดขึ้นเลย ปีนี้สำนักหมู่ดาวคงฝึกฝนได้ไม่ดีแน่ๆแพ้ผู้หญิงกันหมดเลยเสียงพูดคุยของสำนักอื่นๆดังแว่วมาเข้าหูศิษย์เอกสำนักหมู่ดาวเข้าพอดีทำให้พวกมันโมโหจนลมแทบออกหูแต่เมื่อมองไปยังกลุ่มประลองกลุ่มอื่นก็พบว่าสำนักหมู่ดาวห้าคนที่เจอกับสำนักเหยี่ยวทะเลทรายพ่ายแพ้กันหมด นอกจากสำนักหมู่ดาบที่กำลังกัดฟันกันด้วยท่าทีเจ็บใจศิษย์เอกของสำนักเกราะทองที่กำลังมององค์การประลองของหนีหลิงหนานอยู่กลับมีท่าทีพึงพอใจมากโชคดีจริงดีจริงที่หนีหลิงหนานเจอพวกกระจอกเข้าไม่อย่างนั้นกว่ามันจะได้เจอกับหนีหลิงหนานก็วันจริงโน่นมันช่างโชคร้ายจริงๆที่จับฉลากได้คนละสายกับหนีหลิงหนานเลย